สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ศรีริวนะครับ รหัสนักศึกษา 5401001631011 นะครับ วันนี้จะมาออกแบบขวดแก้วนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาครับ รอ3วิครึ่งครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา กดที่กระดาษขาวๆครับ คือ New นะครับ กดที่ Part แล้วก็กดโอเคครับ ก็จะได้เป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ก็กดที่ Sketch กดที่ Top Plane นะครับ เพื่อที่ใช้หน้านี้ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ฮึบ กด Smart Diameter เพื่อวัดเส้นผ่านศูนย์กลางครับ เราจะใช้ที่ 40 นะครับ ตอนนี้เราจะทำฐานขึ้นมาถึงตรงนี้กันนะครับ กด Feature นะครับ กด Extruded เพื่อทำเป็นขวดขึ้นมาครับ เราจะใช้ที่ขนาด 70 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้เป็นขวดขึ้นมา กดโอเค ปึ๊บ ทีนี้ก็ได้เป็นขวดขึ้นมาครับ กดคลิกขวาแพรนะครับ เพื่อเลื่อนมาตรงหน้าจอจะได้เพื่อความสะดวก ต่อไปครับ เราจะมาทำตรงนี้ครับ ถึงเกือบถึงปากนะครับ กดที่สเก็ตนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะสเก็ตตรงนี้ครับ แล้วก็กดสเก็ตเห็นไหมครับ มันจะมีแกนขึ้นมาให้ตรงนี้ครับ แล้วเลือกที่วงกลม ลากให้มันเท่ากันครับ ถ้ามันไม่เท่ากันก็ใช้ Smart Dimension ก็ได้ครับ เลือกที่ 40 นะครับ โอเค กด Feature เหมือนกันครับ กด Extruded คราวนี้ไม่ตรงอย่างเดียวแล้วครับ เราจะใช้ที่ 50 นะครับ แต่ว่ารอบนี้คือมันโค้งครับ ก็เราก็จะมีการปรับมุมนิดนึงนะครับ ก็คือกดที่ตรงนี้ครับ Draft on นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมุม แล้วก็ปรับมุมเป็น 15 องศานะครับ ก็จะเห็นว่ามันเรียวขึ้น เป็นทรงของขวดนะครับ กดโอเค ทีนี้เราก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นปากขวดครับ ปากขวดไม่ยากไม่ยากเหมือนเดิมเลยครับ กดสเก็ตนะครับ กดที่ตรงยอดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดสเก็ตนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็วาดวงกลมเหมือนเดิมครับ ให้ใหญ่กว่าปากขวดนิดนึง ประมาณไม่มากครับ ประมาณ 8.5 พอครับ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็กดที่ Feature นะครับ Extruded เหมือนเดิมครับ เอาทำปากขวดไม่ต้องสูงมากครับ สัก 4 มิลพอครับ เห็นไหมครับ 4 มิล กดตกลง ทีนี้ก็จะได้เป็นรูปขวดมาแล้วครับ คล้ายๆกันครับ แต่ว่าข้างขวดข้างในมันเป็นขวดกลวงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเชลออก โดยที่การกดที่ฝานะครับ เลือกที่ 2 มิลลิเมตรครับ กด Enter ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูข้างในกันครับ ว่าเห็นไหมครับว่ามันจะ กลายเป็นขวดกลวงให้เราแล้ว สุดยอดมากเลย แต่ว่า ติดอยู่ที่ตรงฝานะครับ ตรงฝามันจะแปลกๆนิดนึง เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำการลบฝาขวดที่มันเหลี่ยมๆออกมาให้ครับ ก็คลิก ที่ตรงส่วนที่เหลี่ยมๆออกมานะครับ แล้วก็กด สเก็ตนะครับ วาดวงกลมที่มีขนาดเท่ากันออกไปนะครับ ก็คือ 6.5 ถ้าไม่มั่นใจก็กด Smart Dimension ได้ครับ เพื่อปรับขนาด ก็คือเป็น Diameter ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 13 เซนนะครับ ทีนี้เราก็กดที่ Feature นะ กดเลือกที่ F7 Cut นะครับ เพื่อที่จะตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ โอ้ยซูมเยอะไปครับ เรามาปรับตรงที่ Blind นะครับ เป็น My Plane นะครับ คือ เราจะเพิ่มทั้งบนและล่างครับ ของชิ้นส่วนที่เราต้องการนะครับ ปรับเป็นเยอะๆเลย เป็นสัก 8 แล้วกันครับ 8 มิลลิเมตร มันจะได้สูงขึ้นมาด้วยครับ ไม่พอใช้เป็น 10 แล้วกัน ทีนี้เราก็กดตกลงครับ ฟึบ สังเกตไหมครับว่า ฝาขวด โล่งเลย ทีนี้เรามาเช็คกันนะครับว่าโอเคไหม สุดยอดครับ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย กลายเป็นขวดใสๆขวดหนึ่งให้เรา สวยครับ สวยครับ แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม กด Ctrl F7 ต่อไปครับเราก็ทำการเซฟนะครับ กดที่ Save Save As เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลย ก็คือโฟลเดอร์นี้ ไหนว่า อึบ เซฟว่าขวดแก้ว เลือกเป็นไฟล์นี้แล้วก็เซฟ ก็เสร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมนายณัฐวุฒิ ศรีริวครับ สวัสดีครับ